หลวงปู่บุดดาปัญญาธโร หรือพระครูสุนทรวชิรปัญญา เป็นพระเกจิอาจารย์สายปฏิบัติที่มีชื่อเสียงแห่ง วัดป่าใต้พัฒนาราม ตำบลท่าเกษม อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว ประวัติโดยย่อ นามเดิม บุตรดา ฉายา ปัญญาธโร สมณศักดิ์ พระครูสุนทรวชิรปัญญา วัดสังกัด วัดป่าใต้พัฒนาราม จังหวัดสระแก้ว ท่านเป็นพระนักปฏิบัติกรรมฐาน สายพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต โดยมีความเมตตาต่อญาติโยม มักสอนทำให้เข้าใจง่าย เน้นการเจริญสติภาวนา ท่านยังเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวสระแก้ว และจังหวัดใกล้เคียง
วัตถุมงคล หลวงปู่บุดดาได้จัดสร้างวัตถุมงคลหลายรุ่น เช่น เหรียญมังกรคู่ ปี 2560 เป็นที่นิยมมากในหมู่ศรัทธา ผ้ายัน พระผง ตะกรุด และเครื่องรางต่างๆ ซึ่งเชื่อกันว่าช่วยด้านเมตตา มหานิยม แคล้วคลาด และโชคลาภ
ประวัติการบวช หลวงปู่บุดดา ปัญญาธโร มีภูมิลำเนาอยู่ในภาคตะวันออก ท่านบรรพชาและอุปสมบทตั้งแต่ยังหนุ่ม โดยมีพระอุปัชฌาย์เป็นพระเถระสายกรรมฐาน ได้รับฉายาว่า ปัญญาธโร แปลว่าผู้ทรงไว้ด้วยปัญญา ภายหลังได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ เป็นพระครูสุนทรวชิระปัญญา
ลำดับครูบาอาจารย์สายวิปัสสนา นับตั้งแต่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ต้นสายวิปัสสนากรรมฐานพระป่าในยุคปัจจุบัน หลวงปู่มั่นเป็นครูใหญ่ผู้วางรากฐานการปฏิบัติสายพระป่า 2. พระอาจารย์กงมาจิระปุญโญ ศิษย์สำคัญของหลวงปู่มั่น เผยแผ่กรรมฐานมาถึงภาคอีสานตอนใต้และภาคตะวันออก หลวงปู่บุดดาได้ติดตามเรียนรู้ธรรมกับท่าน 3. พระอาจารย์ฟัน อาจาโร พระอาจารย์ลีธรรมัทโร พระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่น ที่หลวงปู่บุดดาศึกษาวิธีปฏิบัติและแนวทางการภาวนา ครูบาอาจารย์สายพระป่าในเขตอีสานภาคตะวันออก เช่น พระอาจารย์วันอุตตโม หลวงปู่เทศ เตสรังสี หลวงปู่ชอบ ฐานสโม ท่านเหล่านี้มีอิทธิพลต่อการฝึกปฏิบัติของหลวงปู่บุดดา
สืบสายธรรม ดังนั้น สายวิปัสสนาของหลวงปู่บุดดาปัญญาธโร จึงสืบต่อมาจากหลวงปู่มั่น หลวงปู่กงมา หลวงปู่บุดดา ซึ่งแนวทางการปฏิบัติเน้นการภาวนาพุทโธ การเดินจงกรม นั่งสมาธิ เจริญสติปัฏฐานสี่ และการดำเนินชีวิตเรียบง่าย แบบพระกรรมฐานป่า
คำสอนสำคัญของหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรไว้ดังนี้ 1. เรื่องใจ ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ทุกอย่างเกิดจากใจ ถ้าใจดี ทุกอย่างก็พลอยดี ถ้าใจเศร้าหมอง ทุกสิ่งก็พลอยหมอง การฝึกใจด้วยสติและภาวนาจึงสำคัญที่สุด 2. ความไม่ประมาท หลวงปู่มักย้ำเสมอว่า อย่าประมาทในชีวิต ความตายมาไม่เลือกวัย ไม่เลือกเวลา การหมั่นภาวนาเจริญสติทุกวัน คือเกราะคุ้มภัยแท้จริง 3. การปฏิบัติกรรมฐาน ใช้พุทโธเป็นหลักในการเจริญสมาธิ เดินจงกรม นั่งสมาธิสลับกัน เพื่อให้จิตมั่นคง เมื่อจิตสงบจึงใช้ปัญญาพิจารณาเห็นไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา 4. เมตตาและศีล ท่านสอนให้รักษาศีลอย่างเคร่งครัด เพราะศีลเป็นรากฐานของสมาธิและปัญญา ให้แผ่เมตตาอยู่เสมอ เพื่อเกื้อกูลตนเองและผู้อื่น 5. ความเรียบง่ายและสันโดษ เน้นการอยู่อย่างพอเพียง ไม่ยึดติดในวัตถุ เห็นคุณค่าของความสงบมากกว่าความสะดวกสบาย